น้องเปิ้น
สวัสดีค่ะจ่าป้อและ FC ทางบ้านนะคะ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อก็เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับน้องเปิ้นอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้ยินว่าน้องเปิ้นนี่เพิ่นมีเรื่องราวความฝันค่ะท่านผู้ชม มาเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะฝันอีกค่ะ น้องเปิ้นนี่เพิ่นสิฝันจั่งใดเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านก็มาฟังนำน้องเปิ้นพร้อมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดน้องเปิ้นฝันว่าจั่งใดอีกเนาะค่ะรอบนี้
ไอ้ฝันว่าน้องเนาะจ้ะเพิ่นเสียเพิ่งไอ้ ออกป่าไปเหมือนวันอาทิตย์ที่แล้วนะจ้ะปอ
ค่ะ
เพิ่งเสร็จงานศพเพิ่นบางวันตักบาตรแล้ววันอังคารที่แล้ว
ค่ะ
อังคารที่ผ่านมา <coughs> ฝันว่า มื้อ <coughs> เพิ่นเสียคืนที่สองหนูบ่ได้ไป ไอ้สวดอภิธรรมนำเพิ่นนะคะเพราะฝนตกเพราะมันอยู่คนละหมู่บ้านเนาะจ้ะปอเนาะมันก็บ่ไกลกันปานใดหนูบ่ได้ไปฝนตก
ค่ะ
บัดนี้หนูก็ฝันเห็นเพิ่นมา อันเห็นเพิ่นมาหนูก็เลยว่า ไอ้มึงไอ้ไม่โศกกูติเลยว่าจั่งซี้เห็นเพิ่นมา เพิ่นก็พยักหน้า มึงสิให้โชคกูตัวใดก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ยกมือขึ้นจั่งซี้พี่น้อง ยกมือข้าง <coughs> ข้างขวาขึ้นจั่งซี้ในมือเพิ่นไอ้33แดงเป้อเจ้อนะจ๊ะปอ
อ๋อ
ค่ะ
เลข33
จ้ะเพิ่นให้33ตรงกับอายุเพิ่นพอดีจ้ะเพิ่นเสียก็อายุ33ปี
อืมค่ะ
ค่ะ
เสียชีวิตก็33ปีเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มายกให้น้องเปิ้น
เพิ่นตายก็วันที่3กรกฎาคม
ตายก็วันที่3อีก
ค่ะตายก็วันที่3กรกฎาคม อายุ 33ปี
อืม ค่ะ โอ้เนาะแต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นเว้าบ่น้องเปิ้น
เพิ่นมาเว้าค่ะเพิ่นพยักหน้าซื่อหนูถามแค่ว่า มึงมาหยังมื้อนี้กูบ่ได้ไปดอกเด้อฝนตกในความฝันหนูว่า กูไปอันนี้แหละมึงมาให้โชคกูติมาเพิ่นก็พยักหน้านะจ๊ะ คันสิให้โชคบอกมาเบิ่งตัวใดหนูเลยว่าเพิ่นก็ยกมือขึ้นจั่งซี้
อืม เห็นเลขเลย
หนูก็เห็น 33แดงเจอขึ้นมือเพิ่น บัดนี้มันก็เข้ากับอายุเพิ่นพอดี
อืม ตรงกับอายุเพิ่นนำ
ค่ะมื้อตายเพิ่นก็วันที่3กรกฎาคม
อืม3กรกฎาเนาะ
ค่ะ
เสียชีวิตไปบ่ทันได้โดนเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะบัดนี้เพิ่นตายหว่าง บ่ายโมงเนาะ 13:30 น.
อ๋อ
เพิ่นจาก
13:30 น
30 นาทีค่ะ
เวลาเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
อาจารย์เวลาเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นสิ้นลมหายใจจากพวกหนูไป
อ๋อ ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเปิ้นนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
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 ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันที่ตัวเลขนี่ชัดเจนเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าล่ะเนาะคนตายเนาะมาหา
ค่ะคนตาย
ก็บ่ปากบ่เว้าหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ในความฝันนั้นยกมือให้น้องเปิ้นเบิ่ง
ค่ะก็เพิ่นพยักหน้ามึงสิมาให้โชคกูบ่หนูเลยว่า
แล้วก็ อืม
เพิ่นก็พยักหน้าไสตัวใดบอกกูมาดูเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่านะ
ค่ะ
เพิ่นก็ยกมือขึ้นจั่งซี้นะจ๊ะพ่อ
โอ
ก็เห็น 33ในมือเพิ่นแดงจึ่งครึ่ง
้ ค่ะ33แดงจึ่งคืงเลยเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ก็เข้ากับอายุเพิ่นพอดีนะคะเพิ่นก็
เข้ากับอายุ
33 ปีเพิ่นก็จากหนูไป
อืมค่ะแต่ว่าเลข3กับเลข8นี่ก็คือกันเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะๆแม่น
ก็อย่าลืมกัน88หรือว่า83ไว้นำเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เว้าเผื่อไว้ FC ทางบ้านเผื่อว่า
จ้ะ
บ่มักเลข33 เผื่อว่า
หรือสิว่ามา35เพราะว่ามือก็ห้าเนาะจ้ะป้อ
อ๋อค่ะ
มันก็อาจเป็นไปได้นั่นนะ ความคิดหนูจ้ะว่า
เพราะว่าในความฝันน่ะเพิ่นยกมือขึ้นเนาะ
<coughs> จ้ะ มันก็ 33
ยกมือขึ้นนี่แต่มือเรานี่ก็ห้านิ้วแล้ว
แม่นจ้ะ
หรืออาจจะเป็น533ก็ได้คันมักเลขสามตัวเนาะน้องเปิ้นเนาะแต่ว่าคันท่านผู้ชมทางบ้านมักสองตัวก็จัดไปเลย33เนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
กันไว้ก็88เนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ88 ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเลข3กับเลข8นี่ก็ คล้ายคลึงกันเนาะ
ก็สิผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะจ้ะป้อเนาะ
ค่ะ
32 33ไปจั่งซี้นะ
ค่ะอ๋อ 32กันไว้นำอีก
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัว
ผีบอกหนมันคนบอกขึ้นจั่งซี้นะ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่เห็นในความฝันนี่33ตัวเดียวสีแดงจึ่งคืงเนาะน้องเปิ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคนตายนี่เอาศูนย์ใส่ทางหน้าไว้ก็บ่ผิดเนาะน้องเปิ้นเนาะเป็น 033ก็ได้เนาะ
อืม แม่นๆจ้ะเอาศูนย์ แม่นจ้ะแม่นเป็นได้
หรือ330จั่งซี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ เพิ่
ค่ะ
นก็33ปีเพิ่นเกิดพ.ศ. 33พี่น้อง
อืม
พ.ศ. เกิด
เกิดพ.ศ. 2533
แม่นจ้ะพ.ศ.
พ.ศ. เกิดเพิ่นโอ
เกิดเพิ่น้
เสียชีวิตก็ตอน33ปี
จ้ะ
อืมค่ะตรงกันพอดีเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
บาดนี้พอหลังจากที่เพิ่นมาบอกเลขแล้ว ฝันเห็นเพิ่นอีกบ่
ก็บ่ฝันเลยฝันเท่านั้น
มิดซีรีส์เลย
ค่ะเพราะปกติหนูสิไปสวดไปรำเพิ่นซุมื้อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยมันคืนนั้นฝนตกหนูบ่ได้ไปจับปอเพิ่นก็เลยสิมานำจั่งใดหรือเพิ่นสิมาให้โชคหรือจั่งใดหนูก็บ่รู้หั้นนะ
ค่ะ โอ้
บ่เห็นเอื้อยไปมันก็สิคิดว่าจั่งใดบุนี่
ค่ะ ก็เลยนำมาเข้าฝันเลย
ก็เลยนำมาเข้าฝัน
นำมาเข้าฝันแต่ว่ากลับมาบอกเลขพร้อม
มา อืม มันมาบอกเลขพ่อ
อ๋อค่ะ
หนูก็ถามมันนำมาให้โชคกูติหนูเลยว่า เพิ่นก็พยักหน้าเนาะคนตายมันเว้าบ่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม น้องเปิ้นนี่เป็นคนว่านำมาให้โชคติ
จ้ะ
น้องสาวน้องเปิ้นนั่นก็เลยพยักหน้าเลย
ค่ะเพิ่นก็พยักหน้า
อืมค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นเนาะ คันน้องเปิ้นมักนี่มักตัวใดน้องเปิ้น
คันหนูมัก33แหล้วเพราะว่าเพิ่นบอกตรงๆเลยนะ
มัก 33 บอกตรงๆก็คือเน้นตัวนี้ล่ะเนาะน้องเปิ้นเนาะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะๆ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็สิมาสรุปตัวเลขของน้องเปิ้ลให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ33ค่ะท่านผู้ชมพศเกิดของน้องสาวน้องเปิ้ลนี่2533ค่ะ อายุเพิ่นตอนที่เพิ่นเสียชีวิตก็33ปีค่ะท่านผู้ชมน้องเปิ้ลเพิ่นว่าคันสิตีเอาเป็น3ตัวนี่เอาเป็น533ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้น5นิ้วค่ะแล้วก็เห็นตัวเลขอยู่ในมือ33เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็น533ค่ะหรือว่า033ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคนตายนี่เป็น0เนาะค่ะเนาะเอา3ตัวก็เป็น033ค่ะแล้วก็88เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกันไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลข3กับเลข8นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมมักตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะส่วนตัวเลข33นี่เป็นตัวเลขที่น้องเปิ้ลเห็นอยู่กลางฝ่ามือของน้องสาวเพิ่นค่ะมายกมือให้เบิ่งเลขเนาะค่ะเนาะเป็นสีแดงจึ่งคืงค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้องเปิ้ลเพิ่นก็ทิ้มท้ายไว้ว่าก็อย่าลืมว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้บ่ว่าจะเป็น32หรือว่า33หรือว่าซื้อขึ้นก็34เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้องเปิ้ลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ